สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เช้านี้นะครับเข้ามาเก็บมังคุดนะครับผม ซึ่งก็ผลผลิตก็เริ่มสุกแล้วนะครับ พฤษภามิถุนานี่ก็มิถุนาก็เริ่มสุกตั้งแต่ พฤษภาปลายพฤษภามิถุนานะครับ ก็เริ่มที่จะมีสุก อันนี้ก็กรกฎานะครับ ก็สุกค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ปีนี้นะครับลูกไม่ใหญ่นะครับ เนื่องจากสภาพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือฝน ครับปีนี้ค่อนข้างที่จะแล้งจัดนะครับ ส่วนของผมก็จะเป็นมังคุดที่ไม่มีระบบน้ำด้วยนะครับอพอมันแล้งจัดเนี่ยปัญหาหลักๆก็คือนะครับ เจอปัญหาในเรื่องของศัตรูนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เจอปัญหาในเรื่องของหนอน นะครับ พวกหนอนกินใบกินยอดอ่อนยอดอ่อนออกมาก็จะกิน นะครับ พอใบแก่มันก็ไม่กิน แล้วก็ลงเรืออยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของมังคุดนะครับ ก็เริ่มที่จะทยอยสุก นะครับ สุกดำแล้วครับ ปีนี้ลูกไม่ใหญ่นะครับ ลูกไม่ใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่อช่อหนึ่งสี่ลูกห้าลูกมีนะครับสองลูกสามลูกเนี่ยก็คือหลักๆเลยก็จะมี นะครับ ปัญหาก็คือเอ่อทำให้ลูกเล็ก เนี่ยครับพอสุกนะครับก็จะเริ่มร่วง นะครับร่วงอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บได้นะครับ เพราะว่า ดูจากขั้วเพิ่งร่วงมา มันก็สามารถที่จะเก็บกินได้ แต่ว่าถ้าขายนะครับก็จะไม่ไม่แนะนำขายแล้วนะครับ เพราะว่า ตกมามันก็จะช้ำนะครับ เราต้องกินให้หมดภายในวันเดียว ผมจะพามาดูนะครับ ปัญหาปีนี้นะครับที่ผมเจอ นะครับ แล้วก็บางท่านก็เจอนี่ครับ เราเห็นเป็น นะครับนี่รูตัวนี้นะครับนี่ อ่าอันนี้ก็เกิดจากในกลุ่มของ ผีเสื้อมวลหวานนะครับนี่ นี่ครับสองรูผีเสื้อมวลหวานเนี่ยเขาจะมาตอนกลางคืนเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ นะครับเขาก็จะมาเจาะเฉพาะ ผลที่สุกดำ นะครับ ลูกไหนที่สุกดำเนี่ยเขาจะมาเกาะ แล้วก็เจาะ นะครับทำให้ ตัวผลไม้นะครับ เนื้อข้างในเนี่ย จะแกะลูกนี้ให้ดูนะครับ ข้างในเนี่ยจะเน่าเสียนะครับ มันทำให้ไม่สามารถรับประทานได้ ดังนั้นเวลาเก็บนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะเก็บในลูกของ อ่าลูกแต้มหรือว่าลูก ที่ยังไม่ดำนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ ตัว ผีเสื้อที่เจาะแล้วเน่า ส่วนที่เน่าแล้วเราก็สามารถทิ้งเลยนี่ นี่ครับตำแหน่งที่เจาะ นี่ครับเนื้อเขาก็จะ เน่าเสียนะครับ ลูกที่ร่วงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ลูกที่ร่วง ถ้าเราเอามานะครับ ก็จะเจอ แต่ถ้าลูก อย่างนี้ก็ยังบางลูกก็ยังไม่เจอนะครับ ในกลุ่มของลูกร่วง โดยทั่วไป นี่นะครับ ลูกนี้เจอเลยนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บหนึ่ง นะครับเพราะมันเจาะนะครับเจาะข้างนอกนะครับ ทะลุนะครับเปลือกมังคุดหนานะครับทะลุก็จะเป็นรูเหมือนเข็มนะครับเนี่ยที่ปลายนั้นอยู่นิดนึงนะครับ เหมือนเข็มเลย แล้วก็เนื้อบริเวณตรงนั้นก็จะเน่าเสีย ส่วนใหญ่ลูกที่ร่วงนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเจอ นี่ลูกนี้ก็เนี่ยครับดังนั้นลูกร่วงนะครับก็จะไม่แนะนำให้เก็บนะครับในช่วงนี้ เพราะว่ามันแรงมันทำให้ตัวผีเสื้อตัวนี้ค่อนข้างเยอะ รูตัวนี้นะครับทะลุถึงเนื้อชั้นใน นะครับ เหมือนกับเข็มปลายเข็มเจาะเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวผีเสื้อ เดี๋ยว นี่นะครับเนื้อเละเลยนะครับปกติมังคุดถ้าร่วงลงมาเนี่ยเนี่ยครับเจอนอนอย่างนี้เป็นหลังนี้เลย มังคุดร่วงนะครับส่วนใหญ่ก็จะสามารถที่จะ รับประทานได้อีกนะครับร่วงลงมาถ้าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพราะว่าถ้าหลายวันเนี่ยมันก็จะแข็ง นะครับดังนั้นเวลาร่วงลงมาก็จะเจอปัญหา สุกเน่าแน่นอนนะครับ แต่บางลูกนะครับที่ไม่ร่วงก็เจอนะครับในกลุ่มของที่ผีเสื้อเจาะไม่ใช่เขามาเจาะอยู่ในดินนะครับเขาเจาะอยู่บริเวณต้น กับบริเวณต้นแล้วก็ถ้ามันสุกเกินนะครับ สุกเกินแล้วมันจะมีกลิ่นหอมนะครับผีเสื้อก็จะมาวางไข่เขาจะเจาะเข้าไป นะครับแต่ถ้าลูกแบบอ่า ยังไม่ลักษณะของสุกจัด เขาจะเจาะไม่ค่อยได้อ่านี่ลูกลูกลูกอย่างนี้นะครับเราจะเก็บประมาณลูกประมาณนี้ เขายังเจาะไม่ได้นะครับอันนี้ก็ยังเจาะไม่ได้ นะครับเขาจะเจาะในลูกผลที่สุก นะครับผลที่สุก จัด สีดำนะครับสุกแล้วก็ประมาณสักหนึ่งถึงสองวันแล้วก็ร่วง หรือประมาณเอ่อ ลูกกำลังจะร่วงเขาก็เจาะ ส่วนลูกนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับเจาะไม่ได้นั่นคือนะครับปีนี้ก็จะเก็บ ในรูปของลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนลูกใต้โคนอย่างนี้นะครับก็จะ มีปัญหาในเรื่องของตัว ผีเสื้อนะครับเราสามารถ เก็บไปลองดูได้นะครับเพราะว่าบางบางลูกก็มันไม่เจาะนะครับบางลูกมันก็เจาะแต่ว่าเราจะไม่เอาไปขายนะครับกลุ่มพวกนั้นเพราะว่ามันจะ เจอปัญหาแน่นอนเลยนะครับเรื่องของ ผีเสื้อ ครับระวังนะครับมังคุดนะครับ พอแล้งจัดนะครับก็ศัตรูค่อนข้างที่จะเยอะ ครับอันนี้ก็เช้านี้ก็มาเก็บนะครับ นี่เลยนะครับ อุปกรณ์พร้อม นะครับก็จะคัดแยกเอาไว้นะครับลูก ลูกดีนะครับก็จะเดี๋ยวเอาไปคัดแยกลูกอีกรอบหนึ่งอุปกรณ์นี่นะครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปครับถ้าใช้ไอตัว เก็บมังคุดนะครับช้านะครับเมื่อยคอนี่เราอ่ามังคุดสิบห้าครับสิบห้าปีกว่าแล้วนะครับเราก็สามารถขึ้นไปยืนบนต้นได้ โอเคนะครับ ไอ้นี้ก็พามา ดูนะครับมังคุดอ่าลักษณะมังคุดปีนี้ก็คือเจอในเรื่องของผีเสื้อ นะครับผีเสื้อที่เจาะมันเข็มเลยนะครับแล้วก็ทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับแต่จะเจาะเฉพาะลูกที่มันสุกจัดนะครับลูกลูกสุกจัดลูกสีดำ ครับโอเคครับฝากติดตาม YouTube อันเจ้าไม้ด้วยครับสวัสดีครับ